เร็วเร็วเร็ว
เอาแม่สวัสดีพี่ชายคล้ายๆพี่น้อง
มา เอาสวัสดีครับพี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยพี่น้องนะครับวันนี้ผมบ่าววาทีนะครับกับบ่าวลูกข้าวเหนียวพาพี่พาน้องมาเบิงงัวงามนะครับผมทางสารคามนะครับวันนี้มีงัวใหญ่งัวยักษ์ครับพี่น้องนะครับ พุ่นครับอยู่ข้างคุณครับเพิ่นพานได้มานะครับวันนี้สดๆครับพี่น้องพาเบิงมาเบิงงัวงามนะครับอยู่ไอ้บ้านหนองอีดำครับพี่น้องตำบลหนองโนอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับเอาพี่เร็วมาพี่เร็ว ไหนล่ะ มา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 เร็วมา มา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 เอาบ่ยอมออกมาเลยพี่น้องนะครับว่าที่อ้อยออกมากินให้พี่น้องเบิ่งตัวจักหน่อยนะครับยังหมดแล้วเดี๋ยวใจเย็นนะพี่น้องเอาสวัสดี FC ทุกท่านที่เขามาชมไลฟ์สดด้วยครับวันนี้นะครับมาไลฟ์สดอยู่คอกงัวงามเพิ่นนะครับวันนี้มีบ่หลายตัวได้แน่นที่คุณภาพนะครับมามามาเร็วมา นี่นี่มาเร็วมามามาเอาใหญ่ครับพี่น้อง สูงใหญ่ตัวนี้160ขึ้นนะครับ เป็นงัวสาว ผสม CY096 ไว้มาเร็วมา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 เร็วมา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 อันนี้อันนี้มา นี่ <laughs> เอาครับ CY096 ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเอามาทางคุณนะบาลูกข้าวเหนียวพี่เร็วเอา <laughs> เดี๋ยวนะครับซื้อว่าน้องหยังก่อนครับนี่
น้องคำแสนค่ะ
น้องคำแสนครับพี่น้องนะครับน้องคำแสนมาเร็วมามาคำแสนเร็วคำแสนมาครับสูง160บวกครับงวดสาวผสมซีไว้ได้ผสมวันที่24มกราคม2564ก็รอบได้รอบนึงแล้วครับได้รอบนึงแล้วนะครับเดี๋ยวรอรอบ2พันกับ40มือกับประมาณ47มือขึ้น46ถึง47มือขึ้นไปสามารถเศร้าทองได้ครับงวด2ปีงามนะผู้ใดสนใจไปเบิ่งตัวจริงเลยนะครับพี่น้องเจ้าของเพิ่นว่าคันไผให้ราคาได้ตามที่เพิ่นอยากได้นี่ก็จะเปิดราคาอยู่เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่ครับ200,000เนาะ
ค่ะ
ห้องไว้200,000ราคาทองนะครับติดทองนะครับพี่น้องตรวจทองแล้วนะครับผมมาเบิ่งบ้านลูกคนนี้เรามักตัวนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าจะไปหาเงินอยู่ไสมาซื้อนะครับเงินบ่มีนะครับเงินบ่พอเพิ่นนะครับบ่ฮอดเพิ่นแต่สำหรับผู้มีงบเลือดลอยบ่แม่นครับอันนี้ลูกผสมลูกผสมครับพี่น้องลูกผสมสูง160บวกครับน่าจะมีเลือดฮินดูอยู่บ่แน่ว่าจากจีนบ่แน่ใจจากเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเรื่องส่วนสูงนี่คือผมการันตี160ขึ้นเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับงัวใหญ่ครับนะครับมาพี่แล้วลูกแล้วมามามา
คำแสนมา
คำแสนมาเร็วมาเร็ว
คำแสนคำแสนเอ้ย
เอา นะครับ
มาเร็วมาลูกมามามา มาคำแสนมาเร็ว
นี่ครับมาเร็วมาเร็วมาคำแสนมาเร็ว
มาลูกมาเร็วคนเก่ง
สงสัยเรา ได้เวลานอนแล้วมากวนเวลายังมื้อแลงเราสินอน <laughs> เบิ่งมาลูกมาเร็วมา เบิ่งครับพี่น้องสูงใหญ่ครับพี่น้องสูงใหญ่ เทียบเลยครับผมสูง180เบิ่งครับเบิ่งหัวงัวกับหัว สูงถ่วมหัวกันแล้วครับพี่น้อง เอาเบิ่ง นะครับมาเร็ว ออกมากินเร็วๆ โอ้อย่าเข้าไปจุงออกมาเด้ <laughs> มาลูกมาเร็วออกมาเร็วมากินแล้วมา เรียบร้อย เก่งมาก เอาครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องงัวงามบ้านน้องอีดำตำบลหนองโน่เนาะอำเภอเมืองเนาะ จังหวัดมหาสารคามครับ เบิ่งหางครับพี่น้องตัวนี้ นะครับสะดือกับงามหางพัวใหญ่เลยนะครับ ท้าย เต็มดีนะครับเส้นหลังตรงตะหนอกใหญ่ปานงัวผู นะครับขติดทองในราคา200,000ราคาเป็นห้องนี่มาต่อรองเอานะครับผม มาแบบกระเป๋าแฟบๆนะครับ เงินบ่หอดเพิ่นก็เลยทายฝาก FC นะครับทายฝาก FC ทุกท่านที่ติดตามทางเพจลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ เอานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องนะครับมาเบิ่งว่างามๆแล้วก็ ถือใจนะครับก็เลยเอามาแบ่งกันเบิ่งนะครับหลายท่านว่าไปเห็นงัวงามนะครับไล่สดให้เบิ่งเนี่ยนะครับก็เลยมาไล่สดให้เบิ่งนะครับ เอาเดี๋ยวให้เจ้าของ เอา นะครับ ห้องไว้200,000นะครับในราคาติดทองเพิ่นว่าให้ตรวจทองซะก่อนเพิ่นสิขายเพิ่นเปิดไว้200,000
นี่เบิ่งไว้ผสมครับ
เอาเดี๋ยวเบิ่งใบผสมจักหน่อยนะครับ นี่ครับใบผสม CY096 นะครับ CY096 ได้พี่น้อง ผสมวันที่24 มกราคมนะครับ2564นะครับมีหลอดด้วยพี่น้องนะครับหลอดครบนะครับไว้หลอดครบนะครับ
ครับถามมาโทษถามมาโทษ
เอานะครับ
ถามมาโทษถามมาโทษเจ้าของ
เอาเบอร์โทร เอาเบอร์โทรเจ้าของนะครับเบอร์โทรเจ้าของนะเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
089ค่ะ
089
815
815
ค่ะ3141
เท่าไหร่ครับ
3141
3141นะครับเอามาได้นะครับบ้านนั้นก็ครับ
บ้านน้องอีดำค่ะ
บ้านน้องอีดำนะครับตำบลหนองโน่
น้องโน้ค่ะอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ค่ะจังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องเขามาเยี่ยมชมได้นะครับผม นะครับพามาเบิ่งงัวงามนะครับเจ้าของเพิ่นผู้งามผู้งามครับพี่น้องนะครับงัวก็งามคนก็งามผู้ใด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สนใจมาเยี่ยมชมมา
มาเลี้ยงมอไซค์เพิ่นเนี่ย
มาเลี้ยงงัวซอยเพิ่นก็ได้นะครับเอานะครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับ
<laughs> ผมเนี่ย <laughs> ผมพองัวงามนะครับผมมักงัวงามนะครับ <laughs> เอานะครับเอาถือใจว่าพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันถือใจนะครับ
ว่าจักปีเพิ่นว่า
เอางัวอายุ2 ปีแล้วล่ะพี่น้องอายุ2 ปีแล้ว นะครับ จะเข้า2 ปีแล้วล่ะ
แล้วผ่านรอบแล้วรอบนึง
นะครับ ผ่านแล้วรอบนึงนะครับก็งัวโค้งไงยังสี่ก็ระยะการเป็นสัตว์ก็อยู่ช่วงนี้แหละพี่น้องนะครับขันเป็นลูกผสม นะครับ ก็จะมีเลือดติดกระทบฮินดูอยู่นิดนึงแหละครับผมเบิ่งส่งแล้วนะครับผม
ราคาประกันทอง
เอา นะครับ ราคาประกันท้องให้ฮ้องไป 200,000 นะครับ คันไผสิเอาไปลุ้นเอาเพิ่นว่า 170,000 มาจูงไปเลย <laughs> 170,000 มาจูงไปเลยแม่นบ่ <laughs> ผมเว้าเล่นเด้อ <laughs> เอานะครับ เว้าแง่ให้พี่น้องฟังกันซื่อนี่แหละครับ ว่าเพิ่นสิใจอ่อนบ่นะครับ แต่ว่ามาเบิ่งเอานะครับ เบอร์โทรก็ตามที่ขอให้พี่น้อง มาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าตัวจริงนะครับ สุดยอดครับแม่นี่นะครับ พ่องัวใหญ่หัวโล้นๆงามๆ ตัวนี้นะครับ จุดเด่นพันธุกรรมโล้นธรรมชาติเด้อพี่น้อง หัวโล้นธรรมชาติ บ่ได้เฮ็ดเขานะครับ บ่ได้เฮ็ดเขานะครับ เอาเบิ่งนะครับ นิสัยปกติก็เชื่องดี เอา โอ้ หน้าสวยนะครับ เอาครับ งัวก็งาม คนก็งามครับพี่น้อง คอกนี่ เป็นตามาสู่เช้าสู่แลงอยู่ <laughs> ฮะ โอ้ย ผมเกี่ยวเก่งก็หยังหญ้า <laughs> ข้าวโพดผมกะดกเก่ง เอารถมาแก่ ผมเอารถมาแก่ให้พร้อม <laughs> เอาผู้ใดมักงัวงามมาเอาไปเลี้ยงซอยเพิ่นเนี่ย เพิ่นว่าผู้หญิงเลี้ยงงัวอยู่กับเฒ่าแม่นะครับ อยู่กับเฒ่าแม่นะครับ เพิ่นว่าไผมักใหญ่จังซี่ บางเทื่อเพิ่นก็ใหญ่หลายเพิ่นก็ดึงบ่อยู่ เพิ่นว่ามาเอาไปเลี้ยงนะพี่น้อง ไผมักงัวใหญ่งัวงามนะครับ มาเห็นแล้ว คันงบผมถึงผมก็สิเอาอยู่นะครับ บ่าวลูกข้าวเหนียวก็งบบ่ฮอดนะครับ ว่า 150,000 เพิ่นว่า โอ้ย บ่ได้ยินดอกเว้าส่ำนั้นนะครับ หูหนวกเพิ่นว่านะครับ เว้า 150,000 นี่เพิ่นหันหน้าหนีเลยเพิ่นว่า <laughs> ทางมาทางใดเมียทางนั้นแล้วว่า 150,000 นี่ <laughs> เอางามครับพี่น้อง เอาให้เพิ่นเข้าคอกนะครับ เอาปิดไลฟ์สดส่ำนี้เด้อพี่น้องนะครับ ขอบคุณฝากไว้นะครับ เอาเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับ 089 815 3141 นะครับ เอา คันผมเสียงดังอย่าด่าผมเด้อ เพราะว่าผมตื่นเต้น <laughs> ก็เห็นงัวงามคือผมไปตลาดนั่นแหละพี่น้อง ผมก็จะเว้าเสียงแหน่จังหน่อยนะครับ วัตถุประสงค์ของผมให้พี่น้องได้ฟังอย่างชัดเจนนะครับ บ่ให้เสียงอันพยาบาลแล้วประกาศมากวนเสียงผมนะครับ <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปส่ำนี้แล้วพี่น้อง มาเบิ่งงัวงาม มีโอกาสก็สิพามาเบิ่งเรื่อยๆนะครับผม สำหรับผู้มักงัวหน้าคอกนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆทุกการติดตามนะพี่น้อง เอา สวัสดีครับผม